สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาดู KOMATSU ครับ PC 200 CE นะครับ ตอนนี้กำลัง ทำทางแล้วครับเนี่ย รถดำก็จะวิ่งทางนี้นะครับ ต่อไป นะครับ ต้องถอยจากริมไปริมนะครับ ถ้าถอยริมก่อนแล้วไปเอาไส้กลางนี่รถดำไม่น่าวิ่งได้ครับแบบนั้น เพราะว่ามันมีน้ำอยู่นะครับ ถ้าแห้งๆนะทำได้ครับ ก็คือยกไหล ทีละทางนะครับแล้วค่อยไปถอยไส้กลาง มันก็จะ รู้ว่าดินเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ถึงจะ โอเคครับแบบนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้มีน้ำครับ ก็จะ เป็นการ ขุดจากขอบไปขอบนะครับนี่ เอาเท่าที่ คิดว่านะ วางแผนอย่างนี้ครับ นี่ครับน้ำ รถดำมันลงไม่ได้หรอก แล้วก็ข้างหลังก็มีน้ำอีกครับ น้ำก็น้ำที่ปล่อยที่ไล่ไปจาก พื้นที่ตรงนี้แหละครับไล่กลับไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่าจะเยอะกว่านี่ด้วยซ้ำครับ เยอะกว่าส่วนที่ขุดแล้วนะครับ พาพี่น้องครับมาดูบรรยากาศ ยามเย็นๆครับนี่ โอ้ไม่ได้ถือมือถือถ่ายนาน รู้สึก ยังไงไม่รู้ครับ ไม่ชินครับบางทีนะครับ ถือขาตั้งมือถือนานก็ เริ่มไม่ชินครับก็เลยเปลี่ยนมาถือมือละวันนี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ ถือนานๆมันไม่นิ่งนะไม่ใช่ว่าถือนานมันจะนิ่งนะครับ อันนี้เราถือมืออยู่ครับนี่ แต่ว่าถ่ายนานๆมันก็เมื่อยแขนเมื่อยนิ้วครับนิ้วช้ำเลย แต่ก่อนน่ะผมไม่ได้ซื้อขาตั้งมือถือเนาะ ถ่ายอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงอ่ะ นิ้วก้อยนี่ช้ำครับ นิ้วก้อยนิ้วนาง นิ้วชี้ช้ำนะครับเพราะว่ามันต้องประคองมือถือด้วยนะครับ ปวดไหล่เบิดละพี่น้องเอ้ยกันเฮ็ดจังซั่นนะ ก็ได้ขาตั้งกล้องมา ก็จะ นิ่งอยู่พักหนึ่งครับทีนี้ก็เริ่มไม่นิ่งแล้วก็เลยเปลี่ยนมาถือมือเหมือนเดิม <laughs> ถือมือเนี่ยบังคับได้ดีกว่านะ แต่ว่าเวลาเราเหนื่อยๆเนี่ยโอ้ไม่ไหวครับสาย นะครับ ไม้กันสั่นก็สู้ไม่ได้แล้วบอเลียงมือเนี่ย ครับด้วยมือครับมือหนึ่งนะครับของหจก.สมยนต์ครับเนี่ย โอ้ ขุดหน้านี่เป็นหลุมเบิดแหละครับเนี่ย ปีที่แล้วก็ยังขุดลูกลังอยู่ในป่าคนนี้นี่ ครับรุ่น7ครับ รุ่น7ที่ไปเปลี่ยนเอวมา พาพี่น้องครับมาดู การทำงานของรถใหม่ๆครับนี่ประมาณ1 เดือนกว่าครับ ใกล้จะถึง2 เดือนแล้วนะครับงานขุดลอก ห้วยตรงนี้นะครับ อีกไม่กี่วันก็ ครบ2 เดือนครับ หรือว่า8 สัปดาห์นะครับ โอ้8 สัปดาห์ งานมันหลายส่วนนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะขุด นะครับ เนี่ยได้แค่นี้ อันนี้คือมีทีมตัดเหมาก็มาตัดแล้วนะครับตัดเหมาออกไปถึงได้เยอะขนาดนี้นะ โอ้น่าจะมันอยู่พอสมควรครับเนี่ยขึ้นบ่อครับเปิดทางใหม่ที่ไรนี่ สนุกทุกทีครับ ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ อยู่กับ PC 200นะครับรุ่น8นะครับ เอา ก็แค่เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหัวเก๋งเนาะนอกนั้นมันก็รุ่น8เบิดเนาะก็เลยว่ารุ่น8นะครับ คนอื่นอาจจะบอกว่ารุ่น10ครับจริงๆ มันก็ถ้าพูดกันตามหัวมันก็รุ่น10แหละ <laughs> แต่ว่าผมจะมองว่ารุ่น8เพราะว่าโดยสเปคโดยรวมนะครับ แต่ว่าเครื่องรุ่น8มันจะเป็น6สูบแค่นั้นเองนะครับ ผมว่าช่วงล่างก็ของรุ่น8เนาะ ตักโคลนมาตากไว้ก่อนครับ ฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ โอ้งานนี้ยังอีกยาวครับ อีกไม่ต่ำกว่า3 เดือนครับ เลยปีใหม่ไปนู่นแหละนะครับ เพิ่งจะได้กันประมาณ30% ครับนี่ ขุดไปได้ประมาณ 30% ครับ ทั้งห้วยนะ ก็ ดินปริมาณมหาศาลครับ ก็ต้องขึ้นไปแต่งอะไรอีกมากมายครับเนี่ย ยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่ละฝั่งนะครับ เดี๋ยวชมต่อคลิปหน้าครับ ชมไปบ่นไปเหมือนกับชาติเจริญทรัพย์ว่านั่นแหละ <laughs> เอา คิดพอยังก็โจมไปเดี๋ยวลังเทียกับลวงนี่